สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้ามี่อัพในช่วงเช้ามืด เพื่อนๆตื่นกันได้แล้วจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีศึกข้ามประเทศกันแล้ว <laughs> เราต้องมาอัปเดตข่าวสารกัน เพื่อนๆอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะทำไมวันนี้มาพูดถึงเรื่องนางงามจำเป็นที่จะต้องพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวด่วนเข้ามา เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีการแถลงข่าว แล้วก็จะมีการเปิดศึกระดับประเทศกันเลยทีเดียวเราเข้าใจนะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางประเทศที่คุณก็รู้ว่าใคร จะเป็นประเทศที่เขามีดราม่ากับประเทศไทยอย่างมากมายเลย ทุกเรื่องทุกราว เขาจะต้องพยายามที่จะเข้ามาเคลม และคราวนี้นะคะมีปัญหาในระดับนางงามอีกแล้ว เป็นข่าวด่วนที่เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข่าวสารกันนิดนึงก่อนที่พรุ่งนี้ก็คงจะมีการแถลงการของคุณณวัฒน์ออกมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้เขายังติดอยู่ที่นั่นอยู่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คือมันมีการปล่อยข่าวออกมาจากเพจของจ่า ตามที่ทุกคนได้เห็นบนรูปเลยนะคะว่าบรรยากาศบนเรือมันดูแบบไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่ ที่เห็นรูปต่างก็วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ตกอกตกใจกันเลยนะคะว่านี่มันคือการประกวดมิสแกรนด์อย่างนั้นหรอ เหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมหรือว่าเขาไม่มีศักยภาพในการรองรับในการจัดงาน เพจของจ่าได้บอกว่าอันนี้เป็นภาพจากงานมิสแกรนด์ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ นางงามจาก 74 ประเทศทั่วโลก แต่งชุดสวยๆ มาร่วมงานกาล่าดินเนอร์ ซึ่งจัดบนเรือกลางแม่น้ำ ส่วนเรือทุกคนก็เห็นตามภาพนะคะว่ามีขนาดเล็กมาก แล้วงงมากเลยเขากล้าดียังไงถึงรับเป็นแม่งานในการจัดงานในการรองรับเป็นเจ้าภาพมิสแกรนด์คุณดูสภาพเรือนะคะตอนนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นมากเลย หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูถึงการแถลงของทางคุณณวัฒน์ 4 ชั่วโมงก่อนหน้านี้คุณณวัฒน์ได้ลงภาพเรือ อีกสักโพสต์หนึ่งก่อนนอน ไปล่องเรือวันนี้บ้งมาก บอสต้องพานางงามและสื่อกลับขึ้นฝั่งก่อน โดยบอสเป็นคนช่วยเสิร์ฟอาหาร ช่วยทางทีมงาน ND ของประเทศกัมพูชาหายหัวไม่มา สตาฟที่มาส่วนมากมาทำฟรีเก็บประสบการณ์ มีโอกาสกลับมาไทยก่อนกำหนดอย่างแน่นอน สงสารนางงามขั้นสุดที่ต้องมาเจอเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำเช่นนี้ โพสต์นี้น่าจะเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ไหวแล้วของทีมงาน แล้วหลังจากนั้นก็มีการประกาศออกมาจากทางบอสนะคะ บอกว่าไม่พร้อมอย่าหาทำ แล้วก็น่าจะเป็นการยกเลิกสัญญากัน นั้นเริ่มมีการ save มิสแกรนด์มีการโอบกอดมิสแกรนด์ และ2 ชั่วโมงที่แล้วคุณณวัฒน์ได้ไลฟ์นะคะ แล้วบอกว่าเป็นห่วงทีมงานมาก อยากให้ติดต่อสถานทูตเข้าไปดูแลเลย แต่มันนอกเหนือเวลาทำการ พี่แวนกับหมามีเทเรซ่า เกือบจะโดนทำร้าย ตอนนี้ทางทีมงานกำลังจองตั๋วกลับประเทศไทยเร็วที่สุดคือประมาณ 9 โมงเช้า ออกจากกัมพูชาก่อนเที่ยง มาถึงประเทศไทยจะจัดงานใหม่ทั้งหมด เริ่มต้นใหม่หมดเลย พูดอะไรเยอะไม่ได้ กลับไทยเจอแน่ น่าจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากเลยนะคะ เพราะว่าเราข้ามไปดูฝั่งทางกัมพูชาเขามีการไลฟ์อย่างเคร่งเครียดเลยนะคะ มายืนเรียงหน้ากระดานกัน แล้วก็เหมือนกับจะร้องไห้ด้วยซ้ำเพราะว่ามันก็เป็นปัญหาที่ลุกลามใหญ่โต มีการยกเลิกงานขนาดนี้ระดับนี้ไม่ธรรมดาแน่ค่ะ แต่ก่อนอื่นใดอยากจะให้ฟังคุณณวัฒน์ก่อนนะคะ ว่าคุณณวัฒน์เล่าถึงเหตุการณ์ว่าอย่างไรบ้าง
สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้กลับครับ เราไม่ไหวกับความที่ไม่มีคุณภาพ ตอนนี้ทีมงานกำลัง จองตั๋วเครื่องบินใหม่ ที่เตรียมกลับบ้านนะครับ บางส่วนก็อยู่ที่นี่บางส่วนก็อยู่ข้างบนครับ เสียดายภาพไม่เป็นไรครับเรามาเรียนรู้อย่าคิดว่าเป็นการเสียภาพลักษณ์อย่างเดียว เราก็เรียนรู้กันไปครับ
ผู้ชายจะมา ผู้ชายจะมาต่อยพี่แวนทุกคน
ผู้ชายจะมาต่อยพี่แวน
แล้วมาบอกว่า เหมือนเราขึ้นเสียงแล้วเขาจะมาต่อยแวนนี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
อย่าโกหก
ผู้ชายคนไหน
เนี่ยจ้ะเนี่ยคนนี้นะทุกคน
เด็กโกหก
ดูคนในไลฟ์เลยโชว์เลย
เนี่ยอ่ะเปิด
เด็กผู้ชายคน
เด็กผู้ชายคนนี้
เป็นคนที่ประสานงานไม่รู้เรื่องและทำให้ทั้งคณะตกเรือทุกคนดูนะ และ
ติดต่อไม่ได้ด้วย
ก็แล้วแต่นี่คือ พูดแล้วไม่น่าเชื่อถือที่สุด ต่อให้เขาพูดอะไรก็ตาม และเขาทั้งคณะพร้อมที่จะปกป้องเด็กคนนี้ทั้งๆที่รู้ว่าเด็กคนนี้ทำให้การประสานงานพังพินาศ
ผมพูดตรงๆนะ ไปถึงท่าเรือไม่มีใครเลย สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้กลับครับ ไม่อยู่แล้ว Good night. See you tomorrow. See you in Thailand. Better. กลับบ้านแน่นอนครับ เราไม่รู้นะครับว่าเขาจะส่งข้อความหรือจะ statement อะไร หรือจะพูดอะไร แต่เราไม่ไหวจริงๆครับ เราไม่ไหวกับวิธีการทำงาน เราไม่ไหวกับความที่ไม่มีคุณภาพ
จูนนี่เดือนไหน
ตอนนี้ทีมงานกำลัง
มิถุนา
จองตั๋วเครื่องบินใหม่ ที่เตรียมกลับบ้านนะครับ
ดู
บางส่วนก็อยู่ที่นี่บางส่วนก็อยู่ข้างบนครับ
เก่งมาก เทเทเทถึงงูนอนใช่ไหม เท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 กลับบ้าน
เสียดายภาพไม่เป็นไรครับ เรามาเรียนรู้อย่าคิดว่าเป็นการเสียภาพลักษณ์อย่างเดียว เราก็เรียนรู้กันไปครับ
ไปจองลำดับอื่นต่อไปจอง
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจ สาวๆขึ้นนอนเก็บของแล้วครับ เดี๋ยวทุกอย่างกลับไปเริ่มต้นที่เมืองไทยใหม่ครับ เครียดมากเลยเครียดจนหูแดงอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับ 3,000 คนครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถพูดอะไรได้เยอะนะครับ ขออนุญาตออกจากประเทศนี้ก่อน เพราะเมื่อสักครู่ เขามีคนมาด้วยที่ไม่น่า ไว้วางใจ เขาไลฟ์ใช่ ไปจัดการเลยฮะทำไมเขาไลฟ์อ่ะเพราะเขาไลฟ์ผมเลยไลฟ์ ใครฟังภาษารู้เรื่องไปฟังเขาหน่อยเขาพูดว่าอะไรครับ น่ากลัวมากขออนุญาตพูดหลังจาก ทุกคนไปถึงประเทศไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไทยเราจะเริ่มใหม่หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวกลับไทยเราจะเริ่มใหม่หมดนี่กลับไปอ่ะพี่ว่านะต้องทำ press conference ใหม่
ค่ะ
เอาใหม่หมดเลยอ่ะ เอาใหม่หมดเลย
กลับไทย ทำอะไรก็ง่ายกว่าคุยงานรู้เรื่องด้วย เนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับครับตัดสินใจแล้วครับกลับเลยครับ เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่องครับแบบนี้ไม่ได้ คุยแล้วใช้ การคุกคามแบบแปลกๆไม่ได้ เริ่มอันตรายมากขึ้น เมื่อกี้นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าทุกคนนะฮะต่อหน้าคุณเทเลซ่าต่อหน้าทุกคน PR อยู่มีคลิปหมด
คนต่อไป โอเค
พวกเรารู้สึกกำลังถูกคุกคามถูกบีบคั้น ถูกบุคคลอื่นซึ่งไม่เคยเกี่ยวข้อง เข้ามาควบคุมสถานการณ์ของเรา เดี๋ยวกลับบ้านเราค่อยพูดนะครับเอาประมาณนี้ก่อน เดินไปดูมันถ่ายคลิปนะมันกดค้างวิดีโอไปเห็นไหมมันบอกมันไม่ถ่ายแต่มันส่องมาทางเนี้ย พอเดินไปปั๊บเห็นกล้องค้างอยู่อ่ะ
อืม
เห็นไหมมันเลยมายอมรับว่าอ้าวแล้วที่คนนู้นน่ะ
อืม
อ้าวแล้วที่เมื่อกี้มึงไม่โอ้โหแบบสุดติ่งจริงๆทุกเรื่องคนน่ะสุด
แต่เมื่อกี้อีกหน่อยเขาอาจจะต่อยแวนแล้วนะถ้าพี่เต้ย
อีกนิดนึงเขาจะต่อยแล้ว
ถ้าพี่เต้ยไม่ถ่ายวัน
ต่อยไม่กลัวกลัวมีอาวุธจะสิ
ใช่
เขามาร้องไห้นะ
ฮะ
เขามาร้องไห้
การร้องไห้มัน
มา
ไม่ใช่การแก้ปัญหาแก้ปัญหาคือต้องคุยงาน
โอ้โห ไม่ ร้องทำไม มารยา
อ๋อ
เดินไปถามมันร้องทำไม เอาบุคคลที่เราไม่รู้จักลักษณะเป็นบอดี้การ์ดมานั่งคุม
เดินเดินไป
บอกให้ออกไปก็ไม่ออกมาร้องทำไม
รอบหนึ่ง
ไม่มีการเคารพกันเลยอ่ะ
ฟังหน่อย
ไม่มีการเคารพกันเลยเด็กเมื่อวันซืนเด็กอายุ20กว่ามายืนด่าพวกเราได้ด้วย
เดินเลย
มันเลือกได้สิ
เลือกอยู่เนี่ย เอาเหรอ
อะไร
ใส่กันไปอื่นเลย
ก็ไปสายอื่นก็ได้
อังกอร์แอร์ไหม
ใช่
อังกอร์
อันตรายอ่ะอันตรายมาก เราก็ไม่รู้ว่าเราก็เมตตาทุกคนนะเราก็คิดว่าให้โอกาสกัน แต่ถ้าแบบ หนักกันสักขนาดนี้ก็ตัวใครตัวมันก่อน
เสร็จแล้วใช่ไหม
กลับคืนนี้ไม่ได้ครับผมกลับไฟเร็วสุดพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าครับ โอ้แต่คำพูดเขาก็ไม่แคร์เราเลยนะ ไม่แคร์จริงๆเขานึกว่าเราเป็นลูกน้องเขาหมดเลยนะ
ไม่ไม่ไม่แคร์ ไม่แคร์ อืม
เขานึกว่าคุณเทเรซ่าเป็นลูกน้องเขานะ ระหว่างบอดี้การ์ด กับผู้บริหารมันเอาบอดี้การ์ด
ใช่เขาเอาบริการด
อืม
เขามีหนังสือล่าสุดบอกว่าเหตุผลที่กำลังไม่สามารถดำเนินโครงการต่อไปได้นั้นมีมากมายและอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมาก
อืม
อันนี้ถ้าแปลจากภาษาเขมร
ไม่มีใครกดดันเลยนอกจากตัวเอง
ไม่แล้วเด็กกองเนี่ยลุกอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาด่าเราอะชี้หน้าเราอะ
ใช่
กูจะเป็นบ้าตายกูไม่เคยเจอมาก่อน
คือเป็นใครก่อนเนาะ
พูดตรงๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้ผู้หญิงเขาก็ไม่เว้นอย่า ดูไม่
ไม่ตกไงแต่แค่อยาก
ไม่ได้เราอยู่ เราอยู่
มีคนเป็นห่วงคุณเทเรซ่านะคะ
ยังอยู่นี่ค่ะ วันหลังจะไม่ใส่และเสื้อยืดใส่แล้วรู้สึกดวงไม่ดีเราต้องแต่งตัวสวย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวถ้าแต่งตัวสวยๆยิ่งแย่ใหญ่สภาพเมื่อกี้เนี่ย
ๆจริงเหรอวิ่งไม่ทันใช่ปะ เดี๋ยวกลับทั้งอย่างเงี้ย น้ำท่าไม่อาบแล้วไปเลย
เป็นไงครับประสบการณ์เป็นไง
สุดยอดไม่เกิดมาไม่เคยเจอเลยอะ ในชีวิตการทำงาน
พูดไปเลยความจริง
เฮ้ยเอาจริงนะ
เราอยู่กันมากี่ปี12 ปี
เราอยู่มา 12 ปีวันนี้เป็นวันที่ตกต่ำที่สุดในชีวิตการทำงานบอกคุณณวัฒน์
กับแบรนด์นี้ ใช่ ไม่มีความรู้สึกว่าโอ้โห มันถูกคุกคามถู
โอ้โห
กล่วงเกิน
มันก้าวร้าวเกินไปในการทำงานมันทำงานต่อไปไม่ได้ค่ะไม่ได้ ไม่ได้ค่ะขอ
ขอ bye bye bye
ความ professional ในการทำงาน ทำงานแบบ
เราก็เมตตาเขาแล้วทำไมเขาเป็นขนาดนี้ไม่เข้าใจอ่ะ PR นั่งหน้าเศร้าเลยเอาสื่อมาทรมาน
นี่เขามาโชว์หลักฐานบอกว่าในเรือเตรียมไปแล้ว
เกิดมาในชีวิต น้อยๆของมามี ชีวิตน้อยๆของมามีไม่เคยตกระกำลำบากขนาดนี้เลยพี่เต้ยเอ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเราถึงไม่อยากจะสนใจละ อย่าไปเชื่อมัน เรือไม่มีจริง เห็นไหมเขาเอารูปที่ส่งให้คุณเทเรซ่าไปโชว์ในไลน์ละ
อ่าใช่
คนดีชอบแก้ไขคนอะไรชอบแก้ตัว
คนอะไรชอบแก้ตัว
มีแค่นี้แหละ แล้วเป็นยังไง เวลาเขามาแก้ตัวแก้พูดอีกอย่างหนึ่งเวลาเขาไปทำก็ทำอีก เขาทำแล้วเขาเตรียมหมดทุกอย่างแล้ว เขาทำไมไม่ตอบคำถามเราล่ะว่าทำไมเขาจะยกเลิก เขาทำไมไม่ตอบคำถามเราอ่ะทำไมเอาเรือไปไว้กลางแม่น้ำ
ไม่มีใครตอบอันนี้ได้
แล้วทำไมเขาตอบล่ะทำไมเขาไม่ตอบเราว่าเราไปถึงท่าเรือไม่มีใครอยู่เลยสักคน
มันไม่มีการเริ่มต้น
ไม่คือมันไม่ตอบในสิ่งที่มันไม่อยากตอบ
ไม่เขาปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่
มันไม่อยากตอบในสิ่งที่มันไม่อยากตอบแต่มันจะป่วนอย่างเดียว
อืม
เวลาทำอะไรไม่ได้ก็จะปิดเครื่องติดต่อไม่ได้
แล้วเวลาทำอะไรเนี่ย หน้างานก็รับโทรไม่รับโทรศัพท์ ไปถึงไหนไปถึงไหนกรุ๊ปไปถึงก็ไม่รับโทรศัพท์ ฮะ เท่าไหร่ก็ไม่รับ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เอ๊ะทำยังไงอ่ะ
รู้อยู่จริงๆไม่นอนดีกว่า คือแบบไปเลยอ่ะ ไปเลยเหมือนไม่เอาแล้ว
นอนนิดนึงนะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่ตื่น ไม่เอาค่ะ
แต่ไม่นอนเราจะโทรมมากเลยนะทุกวันนี้เราโทรมมากเลยเมื่อกี้โทรมมากเลยนะ
พักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราจะเด้ง
พักได้ไงล่ะพรุ่งนี้ต้องรีบกลับไป manage ใหม่เดี๋ยวต้องหาสถานที่แถลงข่าวใหม่
โอเคก็พอเราไง
ไม่เราต้องแถลงข่าวในที่สาธารณะเลย
พอเราคนจองเยอะ
พอแน่นอีกเลย
น่าจะไม่ไหว
ตอนนี้คนดู 7,000 คน ทุกคนหน้าซีดกันหมดทุกคนเนี่ยถูกด่าจนหน้าซีดอ่ะ แชมป์อ่ะจะร้องไห้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เห็นตาแดงใช่ไหม
ร้องไปหลายยกแล้ว
ใช่
คิดดูพี่แชมป์ร้องไห้อ่ะร้องว่าเมื่อกี้
โมโหมากกว่า
โมโห
มันอัดอั้นตันใจอั้น
พี่แวนกับถูกตบอ่ะเอาจริงๆ
ผู้ชายจะมา ผู้ชายจะมาต่อยพี่แวนทุกคน
ผู้ชายจะมาต่อยพี่แวน
แล้วมาบอกว่า เหมือนเราขึ้นเสียงแล้วเขาจะมาต่อยแวนนี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
อย่าโกหก
ผู้ชายคนไหน
เนี่ยจ้ะเนี่ยคนนี้นะทุกคน
เด็กโกหก
ดูคนในไลฟ์เลยโชว์เลย
เนี่ยอ่ะเปิด
เด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ประสานงานไม่รู้เรื่อง
เด็กผู้ชายคนนี้
และทำให้ทั้งคณะตกเรือ ทุกคนดูนะ และ
ติดต่อไม่ได้ด้วย
ก็แล้วแต่นี่คือ พูดแล้วไม่น่าเชื่อถือที่สุด ต่อให้เขาพูดอะไรก็ตาม และเขาทั้งคณะพร้อมที่จะปกป้องเด็กคนนี้ทั้งๆที่รู้ว่าเด็กคนนี้ทำให้การประสานงานพังพินาศ
ผมพูดตรงๆนะ ไปถึงท่าเรือไม่มีใครเลยแล้วเรือก็ไม่มี แล้วบอกอยู่ไหนอยู่กลางแม่น้ำไปทำไมกลางแม่น้ำ แล้วก็จะไปให้เราไปกินร้านอาหารไม่ต้องล่องเรือแต่ตัวเองอยู่ในเรือกลางแม่น้ำสับสนชีวิต สับสนไปหมด สับสนที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นใช้วิธีการไม่รับโทรศัพท์อีกแล้ว แล้วพอจะมาเคลียร์เอาบอดี้การ์ด มายืนกลาง
อันนี้เขาโพสต์ครับ
เขาโพสต์
เอาที่หนุ่มพูด
ดูไปแล้วใช่ไหม
พูดแล้ว
อันนี้พูดว่าอะไร
ทำงานใต้ความกดดัน
โอเคโอเคว่าเขาเร็วนะแชมป์รู้จริงนะ
ฉันรู้ว่าต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่
แต่ว่าใต้ความ
เอาตัวเองถูกก่อนแล้วจะโทษคนอื่น
คือเหมือนทำงานมาตลอดเนาะ มีทุกอย่างไม่มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างไม่มีสักอย่างแบนพูดถูก
No more license with Ukraine International
เขาบอก no more license
สี่ เขาเรียกว่า
เนาะเขาบอก
อ่านหรืออ่านหรือเอาไปให้คนนู้นข้าง
อ๋อ thank you no Malaysian ก็ thank you ค่ะ thank you ค่ะ
เพราะว่าก็จะยกเลิกให้อยู่แล้วตอนแรกบอกว่าจะให้น้องลงแต่แบบไม่เอาขอตัวน้องแล้ว
Inform Commission No More License with International
ใช่ไหม
อือหือ
โอเค
โอเค
Respect Cambodia
งั้นเราอย่าพึ่งเรากลับก่อน
โอเค
เรากลับก่อน
I do not
อย่าเอาประเด็นว่าไม่ respect ประเทศ
เริ่มแล้วใช่ไหม
I do not respect about your organization, but I also love Cambodia people except this organization.
อืมใช่
เริ่มแล้วใช่ไหม
เขาพูด
นิสัย
ปั่นใช่ปะเริ่มปั่น
เขาเป็นคนนิสัยแบบนี้
ทำไมถึง
การที่จะ respect
แรกขนาด
Cambodia people I always respect Cambodians. I like people, I like culture here, but I don't like this company and a few people working here.
ยังต้องจอง Cambodia
They lie me all the time, even
นอกจากหนู
press conference. They said a lot of people coming, more than 400 people, and Minister of Tourism will come to the one of the speech on stage, one of the person, but finally no one. And also for gala dinner นะคุณเทเรซา
คะ
they said Minister of Tourism will come for gala dinner.
7
Finally no.
จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างดุเดือดเลยท่าทางจะจบไม่สวยจริงๆ เพราะว่าคุณณวัฒน์ได้บอกว่ามีความพยายามที่จะผลักความผิดทั้งหมดให้กับประเทศไทยหรือเปล่า แล้วก็มีการยกเลิกงานด้วย ทางเพจของจ่านะคะบอกว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นข่าวใหญ่แน่ๆเลย ทางบอสแล้วก็มิสแกรนได้ประกาศอย่างเป็นทางการ เราเสียใจที่จะต้องแจ้งให้ทราบว่ากัมพูชาจะไม่ทำหน้าที่เป็นประเทศเจ้าภาพอีกต่อไป เนื่องจากองค์กรเจ้าภาพไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดตามที่ได้ระบุเอาไว้ในสัญญาการเป็นเจ้าภาพได้ น่าเสียดายที่พวกเขาไม่สามารถให้บริการที่ตรงตามมาตรฐานขององค์กร Miss Grand International ได้ เราขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณ และหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากคุณ องค์กร Miss Grand International ส่วนทางเพจ Miss Grand กัมพูชาประกาศ ไม่ร่วมสังฆกรรมกับ Miss Grand ของประเทศไทยอีกต่อไป อ้างว่าไม่ให้ความเคารพประเทศที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน ส่วนทางฝั่งของ Miss Grand ของประเทศไทยน่าจะมีการแถลงสับเจ้าภาพแบบยับยับในวันพรุ่งนี้ ข้อมูลเบื้องต้นในตอนนี้งานประกวด Miss Grand ที่ปีนี้กัมพูชาเป็นเจ้าภาพได้ถูกยกเลิกนางงามทั้งหมดที่เข้าร่วมประกวดจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย แวะมาจัดงานที่ประเทศไทยแทน โดยทางเพจของ Miss Grand ได้แจ้งว่ายกเลิกงานที่กัมพูชา เนื่องจากเจ้าภาพนั้นไม่สามารถจัดงานได้ตรงตามมาตรฐาน รายละเอียดเบื้องต้นจากไลฟ์ก็คือ ไม่มีเจ้าหน้าที่ของเจ้าภาพมาดูแลความเรียบร้อยของผู้เข้าประกวด เมื่อเดินทางไปถึงงานแถลงสื่อก็ไม่มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวมาร่วมงานแถลง นั้นก็มีปากเสียงกับทางทีมงานของมิสแกรนด์และมีการด่าทอคุกคามข่มขู่จะทำร้าย จึงเป็นที่มาของการยกเลิกงานและแถลงดังกล่าว ส่วนรายละเอียดชัดๆก็คงจะต้องดูการแถลงของคุณณวัฒน์และมิสแกรนด์ในวันพรุ่งนี้ต่อไป ล่าสุดมีการปลุกปั่นว่ายกเลิกงานเพราะว่าคนไทยนั้นมีอคติกับคนกัมพูชา โดยไม่ได้ดูเลยว่าสภาพในงานสภาพเรือเป็นอย่างไร นี่หรือคือการจัดงานมิสแกรนด์ มีคนดักหน้าโรงแรมจะเข้าทำร้ายทีมงานจ่าก็บอกนะคะว่าพรุ่งนี้ขอให้สามารถเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยได้อย่างปลอดภัย เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ยดราม่าของคุณกบสุวนันท์แล้วก็ในยุคที่อาจารย์ประวินได้ไปทำงานที่นั่นด้วยเช่นกันที่จะต้องหนีตุยกันออกมาเลย ที่ทักษิณเอาเครื่องบินไปรับจำได้ใช่ไหมคะตอนนั้นที่มีเหตุการณ์ลุกลามใหญ่โต มันเป็นลักษณะเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวอะอย่างในเคสเนี้ยมีก็ว่ามีสิทธิ์ที่จะลุกลามไปได้นะ เพราะคุณเห็นไหมคะว่าเขามีการปั่นกระแสด้วยว่ามันเป็นอคติที่คนไทยมีต่อประเทศเขา แล้วที่ผ่านมา ก็มีปัญหาเรื่องนี้มาโดยตลอด มีการเคลมนั่นเคลมนี่ทำให้มีการด่าทอกันทางด้านโซเชียล เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดือดแน่นอนค่ะ เราคงจะต้องติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร อันนี้มี่ก็นำมารายงานให้ทุกคนได้ฟังแบบด่วนๆก่อนเลย เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ